สวัสดีครับพี่น้องอ่ะเอาอย่างมากินแลงวันนี้เสนอเมนูแกงผักอี่ป๋อง บางตี้เปิ้นก็ฮ้องว่าบัวลอยนะครับบางตี้ก็ฮ้องว่าผักหินภาคกลางฮ้องว่าผักตบชวานะครับเนาะนี่ครับ ผักตบชวานะครับเนาะหรือว่าบ้านผมฮ้องว่าผักอี่ป๋องนะครับเนาะกินก็เอาดีอ่อนๆมานะครับหยอดอ่อนๆมานะครับเนาะก้านอ่อนๆมันนะครับ นี่ตัวอย่างนะครับเนาะผมเลี้ยงไว้ในสระนี่ครับ ส่วนที่ใจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก้านอ่อนๆของมันนะครับเนาะของตัวผักอี่ป๋องนะครับของตัวผักตบชวานะครับเนาะนี่ฮะ ผักตบชวาก็หาที่มันแหล่งน้ำสะอาดๆนะครับผมแถวกรุงเทพแถวคลองต่างๆก็บ่ใจบ่ได้นะครับเนาะน้ำสะอาดๆบ้านเฮาครับ แกงใส่ปลาครับปลาก็เป็นปลาเล็กปลาน้อยเนาะครับเนาะถ้ามีกุ้งฝอยมีปูก็มาใส่ได้เนอะใส่ส้มบะขูดแล้วก็ ใบกลมกล่อมแล้วนะครับเนาะเพิ่มความหอมครับ ก่อนอื่นก็ตั้งหม้อขางก่อนนะครับ เติมน้ำเปล่าได้ลงไปนะครับเนาะเดี๋ยวต้มให้มันห้อนก่อนนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะตำเครื่องแกงกันเลยครับ สูตรเอาอย่างมากินแลงเริ่มจากเกลือครับ จักไคร้ หอมแดง หอมเตียม พริกแดงนะฮะ ปลาห้า กะปิแกง ชูรสครับ ผงปรุงรสใส่ลงไปเลย ตำให้แล้วเลยครับ น้ำในหม้อเริ่มห้อนแล้ว เครื่องพริกที่เราตำไว้ครับ ใส่ลงไปเลย ตักน้ำแกง มาล้างโคกอีกสักหน่อยนะครับเนาะ ล้ำกับผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับแต้วลงไปเลยครับ น้ำแกงเดือดแล้วใส่ ผักอี่ป๋องนะครับเอาลงไปเลยนะครับเนาะ มันจะสุกจ้าครับเพราะว่ามันแข็งเนาะเอาใส่ไปก่อนเลย แกงต่อไปจนผักอี่ป๋องมันเริ่มเปื่อยนะครับเนาะเริ่มนวลเริ่มนุ่มแล้วนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาพอกัน แกงมาจนผักอี่ป๋องเริ่มเปื่อยแล้วครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ปลานะครับเนาะแกงกำเดียวพอครับใส่ปลาลงไปแล้วนะครับเนาะ อ่ะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวแกงไปให้มันสักกำจนปลาสุกนะครับเนาะ เอาละปลาเริ่มสุกละ จากนั้นใส่บะเขือส้มนะครับเนาะ ปรุงรสครับ ส้มบะขูดนะครับบีบใส่ลงไปเลย แกงนี่มันต้องส้มๆนะครับเนาะ สุดท้ายท้ายสุด ใบกลมกอครับเพิ่มความหอมเนาะ แล้วก็จิ้มรสพอครับ อื้อหือ เหมาะครับ หอมหน้ามะขูดสุดยอด แกงผักอี่ป๋องของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ น้ำข้นๆจริงนะครับเนาะ หอมสุดยอด เมนูนี้ไอ้วองโกเล่อาโกมี่นะครับ ขอเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเนาะ ผมเพิ่งมีโอกาสได้เนี่ยครับ ก่อนจะไปจิ้ม จัดเหี่ยสักคาครับ น้ำสมุนไพรจักเข้าลงนะครับเนาะ มา อ่า สุดยอด มาครับ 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 พี่น้องอามาจิ้ม แกงผักอี่ป๋อง ใส่ป๋าสูตรอย่างมากินแรงครับผมครับ วันนี้ก็อุ่นข้าวเย็นนะครับเนาะ สุดยอดเลยครับ จำเนื้อไปเลยครับนี่ อื้อหือ ส้มจำลองครับสุดยอด อื้อหือ หอมนะมะขูดสุดยอดเลยอะ ผักอี่ป๋อง อื้อหือ เหมาะ จำเนื้องามๆเลยครับ น้ำแกงส้มจำลองนะครับเนาะ อืม ยอด หอม ปลาน้อยครับ ปลาน้อย หวานจวกอ่ะ อืม เหมาะ ขาดกุ้งก็ขาดปูนานะครับเนาะ ถ้าใส่ตัวนี้น้ำสุดยอด จำเนื้องามๆแหมกำครับ อืม อืม น้ำแกงไล่ครับ ส้มจำลอมเหมาะ เน็ตเต้ๆครับ เมนูนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบ เอาอย่างมากินแรง ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดซับสไครต์ในช่อง YouTube เอาอย่างมากินแรงเป็นกำลังใจให้ผมเห็นหนึ่งช่องทางด้วยนะครับเนาะ เอาละครับ คลิปนี้จบไปตรงนี้แล้วครับ มันส้มจมลอมอ่ะ เข้ากับอุ่นเหมาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินต่อครับ อื้อหือ เหมาะครับ สุดยอด